คุณครูคะคุณครูจะมาสอนรำเหรอ เอ๊ะทำไมคุณครูไม่คุยกับหนูอ่ะ
และในขณะนั้นเอง
คุณครูคะ
กูตุยแล้ว โรงเรียนแห่งหนึ่งในย่านอวตารเวิลด์ที่วันนี้มีกิจกรรมจัดนักเรียนนั้นไปรำถวายงานครูนักเรียนจ๋าวันนี้ครูจะบอกนะว่าจะเลือกทั้ง4คนอะไปรำแสดงในงานวันใกล้จะถึงเนี้ยรายชื่อต่อไปนี้นะจ๊ะก็จะมีมัดหมี่ยกมือขึ้น
หนูค่ะ
แล้วก็แตงโมยกมือขึ้นจ้ะ
หนูค่ะ
อีกคนก็จะเป็นน้ำหวานนะจ๊ะยกมือขึ้นนะเอาเร็วๆ
โอเคค่ะ
แล้วก็คนสุดท้ายก็จะเป็นพิมพ์ถาแล้วกันนะ
หนูค่ะ
ให้ทั้ง4คนไปที่ห้องซ้อมรำนะไปเจอกับครูเพนสีเอาละคาบนี้ก็มีแค่นี้แยกย้ายกันนะ
ฉันจะรำเป็นไหมเนี่ยมือไม้ฉันไม่ได้อ่อนเหมือนพวกเธอพวกเรารีบไปกันเถอะครูเพนสีนี่เองเป็นคนสอนรำ
ฉันดีใจมากเลยเราจะได้รำแล้ว
แต่ฉันยังกังวลอยู่เลยอ่ะ
นี่พิมพ์ถาไม่ต้องกังวลนะคือว่าอาจารย์น่ะสอนดีมากๆเลยแต่ว่าเธอเคยได้ยินเรื่องเล่านั้นไหมที่ห้องกิจกรรมนั้นน่ะมีคนตายด้วยนะ
พูดจริงเหรอเนี่ยไม่มีหรอกนะอย่าไปโกหกเพื่อนเลยมีที่ไหนละผีเผลอเนี่ยไป
และแล้วพวกเขาก็ได้มาที่นี่และที่นี่เองที่ครูเพนสีเป็นคนสอนรำเมื่อเด็กๆมาถึงที่นี่ก็รู้สึกกลัวมากๆฉันก็ว่ามันหลอนๆอยู่นะนี่มันคงไม่มีอะไรหรอกนะรีบไปหาคุณครูกันเถิดนั่นไงคุณครูมีคนล่ำลือว่าที่นี่เป็นป่าช้าเก่ามาก่อนทำให้เด็กๆนั้นกลัวมากๆเอ้ามาแล้วเหรอเด็กๆมานี่มาครูชื่อว่าครูเพนสีนะยินดีที่ได้รู้จักทุกคนเอาละเราจะเริ่มซ้อมกันได้แล้วแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นที่นี่วันนั้นเองก็มีเด็กที่ซ้อมไม่ได้ก็คือพิมพ์ถานั่นเองเธอกลับบ้านมาเธอจึงต้องขยัน3เท่าแม่เธอก็เลยบอกให้เธอไปกินข้าวก่อน
ไม่ได้ค่ะแม่หนูต้องรีบทำให้ได้เพราะว่าเหลือแค่หนูคนเดียวที่รำไม่ได้เลยอะหนูต้องซ้อม
โอเคจ้ะโอเคเสร็จแล้วก็ไปกินข้าวนะอย่าหักโหมเกินไปเข้าใจไหม
โอ้ยเหลือแค่ฉันคนเดียวนี่แหละที่ทำไม่ได้อะใกล้จะถึงวันรำแล้วด้วย
ดูเหมือนว่าจะเหลือแค่เธอคนเดียวที่ไม่สามารถรำได้วันต่อมาคุณครูก็เรียกไปซ้อมอีกครั้ง
ดีมากเลยท่านั้นแหละโอเคเยี่ยมจ้า
นี่พิมพ์ถาเต้นให้มันเข้าเพื่อนหน่อยสิคุณครูเองก็โมโหเพราะว่ามันหลายรอบแล้วเธอก็ไม่สามารถรำได้ตอนนี้เพื่อนๆของเธอก็ยังเต้นสวยกว่าเธออีกเธอเองก็เสียใจมากๆคุณครูก็ยิ่งกดดันเธอเข้าไปใหญ่เธอรำดูเพื่อนหน่อยสิ
หนูทำไม่ได้จริงๆ
เอ้ยไปหัดรำมาใหม่เดี๋ยวนี้เลยเข้าใจไหมมาซ้อมกันใหม่ดูเหมือนว่ายิ่งเธอรำมากเท่าไหร่ก็ไม่สามารถเต้นเข้าจังหวะกับเพื่อนๆเลยด้วยซ้ำโมมัดมีโอเคสวยงามมากพิมถาครูชักจะเริ่มหงุดหงิดแล้วนะเนี่ยคนอื่นทำได้ดีมากยกเว้นพิมถาเข้าใจไหมไม่ไหวไม่ไหวรำไม่เป็นเลย
อ๋อคุณครูคะก็แค่ให้เวลาพวกเราหน่อยสิคะ
ทำยังไงก็ทำไม่ได้ดูเหมือนว่าเธอจะเสียใจมากๆจนมันทำให้เธอนั้นไม่ยอมไปกินข้าวเที่ยงกับเพื่อนๆเลย
นี่พิมถาไปกินข้าวก่อนเราจะซ้อมหนักไปแล้วนะพอก่อนก็ได้นะเธอจะอยู่ห้องนี้คนเดียวหรอรีบไปกินข้าวกันเธอไม่ต้องเก่งก็ได้นะพวกเราจะสอนให้อีกทีก็ได้ไม่เอาอ่ะพวกเธอไปกินข้าวกันเลยฉันไม่ยอมแพ้หรอกไปเถอะ
แล้วเธอเองก็ได้ไล่เพื่อนๆให้ไปกินข้าวเพราะว่าเธอนั้นจะซ้อมให้ตายซ้อมให้หนักกว่านี้ซึ่งเธอก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วในห้องนี้อาจจะมีวิญญาณบางอย่างอยู่กับเธอก็ได้เธอก็ได้ตั้งใจซ้อมอยู่ห้องนี้คนเดียวดีๆเสียงเพลงก็เปิดขึ้นอัตโนมัติ
เฮ้ยอะไรใครเปิดอ่ะเฮ้ยอย่าบอกนะ
เธอก็ไม่ได้เอะใจอะไรจนกระทั่งกลับบ้านไปดูเหมือนว่าจะมีวิญญาณบางอย่างที่ตามเธอมา
ฉันจะสอนให้แล้วกันนะฉันจะสอนรำสวยๆไปเลยถ้าเธอเอาไข่ไปเส้นไหว้ฉันสารเด็กที่รำไม่เป็นจริงๆ
สง และตอนนั้นเองเธอก็ได้ตื่นขึ้นมา
อะไรกันเนี่ยสวัสดีนะจ๊ะ
ผีตัวนี้ก็ได้บอกกับเธอไปว่าให้เธอนั้นเอาไข่ไปเส้นไหว้ซะต่อมาเธอก็ได้มาที่ข้างทางเธอก็เห็นศาลพระภูมิอยู่ตรงนี้จริงๆด้วย
หนูเอาไข่มาให้แล้วนะคะอย่าลืมสัญญาล่ะ
และพรุ่งนี้เช้ามาถึงในการซ้อมรำตอนนี้เธอก็ดูเหมือนว่าจะรำเข้าที่แล้ว
เอาละนักเรียนพร้อมนะวันนี้วันสุดท้ายแล้ว
พวกเขาก็ได้ตั้งใจรำอย่างสวยงามจนคุณครูก็เริ่มสังเกตเห็นว่าพิมฐานั้นเต้นสวยมากๆเธอรู้สึกดีใจที่เห็นเป็นแบบนั้น
โอ้ยฉันภูมิใจที่สุดไปเลยพิมถาเก่งมากๆขอบคุณนะคะคุณครูอ้าวทุกคนดูพิมถาไว้นะเนี่ยเขาใช้ความพยายามมากเลยโอ้สวยมากๆโอ้สวยได้ไงอะ
และดูเหมือนว่าตอนนี้คุณครูจะภูมิใจแล้วก็เพื่อนๆนี่ก็ตะลึงไปใหญ่ถึงเวลาพักกินข้าวเพื่อนก็ได้ถามว่า
ทำไมเธอรำสวยจังเลยอะไม่มีอะไรหรอกฉันก็ซ้อมรำนั่นแหละจนเหนื่อยอะ
แต่เธอเองก็ไม่ได้บอกว่าเธอเองนั้นเอาไข่ไปเส้นไหว้ผีต่างหากผีตัวนั้นก็ช่วยเหลือเธอให้เธอรำสวย
ฉันว่ามันแปลกๆนะทำไมอยู่ดีๆเขารำสวยขนาดนี้อะฉันว่ามันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆไม่รู้ล่ะไปกินข้าวกันเถอะ
และเพื่อนๆของเธอก็ได้แต่สงสัยว่าทำไมเธอนั้นรำสวยจังเมื่อตอนกินข้าวเที่ยงนั้นพิมถาก็รีบกินรีบไป
ใจเย็นๆค่อยๆกินก็ต้องรีบกินสิจะไปซ้อมฉันขอไปซ้อมก่อนนะอะไรกันเพื่อนยังกินไม่เสร็จเลยไอ้นี่นะ
หลังจากที่พิมถาไปก็มีข่าวบางอย่างเกิดขึ้น
นี่ได้ยินข่าวหรือเปล่าครูเพ็ญศรีโดนรถชนตายแล้วนะ
จริงเหรอเนี่ยจริงเหรอ
จริงสิตอนนั้นครูเพ็ญศรีข้ามทางไปเอาชุดนะและเป็นชุดนางรำด้วยแหละแต่ว่าเธอข้ามทางไม่พ้นนะรถชนเลย
จริงเหรอเนี่ยต้องไปบอกพวกเด็กๆแล้วนี่เด็กๆครูมีข่าวร้ายจะบอกคือ
เด็กๆจ๊ะไม่ต้องไปรำแล้วนะตอนนี้ครูเพ็ญศรีอ่ะโดนรถชนเสียชีวิตแล้ว เอาแล้วนี่พิมถาอยู่ไหนเนี่ยไปเรียกเพื่อนมาเลยไม่ต้องไปรำแล้วทุกคนต้องไปงานศพครูเพ็ญศรี
สวยแล้วไงล่ะพิมถาอยู่ในห้อง
และแล้วมีเพียงแค่พิมถาที่ยังไม่รู้ข่าวนี้เธอก็ได้เข้ามาในห้องซ้อม
ฉันต้องรีบซ้อมฉันต้องเก่งให้ได้คอยดู
และเธอก็ได้พบกับคุณครูที่ยืนอยู่ตรงหน้า
คุณครูจะสอนรำหนูเหรอเนี่ยว้าวสวยจังเลยนะชุดอ่ะเอ๊ะว่าแต่ทำไมคุณครูไม่พูดกับหนูยืนนิ่งอยู่ได้คุณครูคะคุณครู
ช่วยฉันด้วย
คุณครู
ช่วยฉันด้วย
ตอนนี้เองที่เธอจะวิ่งออกจากห้อง
คุณครูตายแล้วเหรอเนี่ยอยู่ดีๆเปียโนก็เปิดขึ้นเอง
แต่แล้วผีตอนนั้นก็ได้โผล่ออกมา
อ๋อเจ็บตูดนี่แน่นี่แน่นี่
พิมถาเองก็เริ่มเสียสติ
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
และแล้วเธอก็ได้วิ่งกลับบ้านไปรุ่งเช้าแม่ของเธอก็ได้เดินมาหาเธอตามปกติตอนนี้เธอเหมือนจะเป็นบ้าสติก็ฟั่นเฟือนแม่เธอก็ได้บอกแต่ว่าให้กินข้าวหน่อยลูกไม่กินข้าวมา3 วันแล้วนะเป็นอะไรเนี่ยต้องให้เพื่อนช่วยแล้วสินะและคุณแม่ของพิมถาเองก็ได้เรียกเพื่อนๆให้มาหาเธอวางข้าวไว้ตรงนี้นะเด็กๆจ้ายังไงก็ช่วยคุยกับลูกแม่หน่อยนะตอนนี้ลูกแม่เหมือนไม่ใช่คนเก่าเลยอะดันต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เขาคงเสียใจมากๆเสียสติด้วยยังไงแม่ก็ฝากด้วยนะไปละเมื่อเพื่อนๆมาหาพิมถาก็ได้ตกใจที่เห็นพิมถากลายเป็นแบบนี้พวกเธอก็ได้เล่าให้ฟังว่า
ฉันลืมบอกไปเลยว่าวันนั้นน่ะที่เธอวิ่งออกมาคือครูเพ็ญศรีตายแล้วนะ
แกโดนรถชนตายอ่ะ
ตอนนั้นแกก็หอบชุดมาให้เราด้วยน่าสงสารมากๆเลย
ใกล้จะถึงวันลำแล้วแท้ๆคุณครูก็ดันมาตายซะก่อนเธอคงขวัญผวาเลยสิท่าเสียใจด้วยนะ แล้วก็นะ แล้วก็ผีตัวนั้นน่ะ ฉันรู้เรื่องของเธอแล้วนะ ที่เธอเอาไข่ไปเซ่นไหว้อะจริง ๆ แล้วมันหาตัวตายตัวแทนต่างหากล่ะ เพราะว่าห้องชมรมนั้นเป็นป่าช้าเก่า มันอยู่ที่นั่นมา10 ปีแล้ว มันต้องการให้คนมาอยู่แทนมันถ้าไม่งั้นมันก็คงไปเกิดไม่ได้อะ
ฉันเกือบโดนฆ่าไปแล้วเหรอเนี่ย
ในที่สุดผีตัวนี้ก็ได้ตัวตายตัวแทนนั่นก็คือครูเพนสีนั่นเอง
ฉันจะได้ไปเกิดแล้ว <laughs> ฉันจะไม่เป็นนางรำอีกแล้วว้ายยายเพนสีเธอตายได้สยดสยองมากเลยนะ เอาละฉันจะให้เธอมาเป็นตัวแทนของฉันนะ แล้วฉันจะกินไข่แล้วก็จะไปเกิดแล้ว
เธอเองก็ได้กินไข่จนหมด จากนั้นครูเพนสีก็เป็นตัวแทนของเธอ
ถ้าชอบก็กดถูกใจให้หน่อยนะคะ ขอบคุณที่ชมพี่อายนะจ๊ะ เจอกันเรื่องหน้านะจ๊ะ
และนี่คือเรื่องผีที่พี่ไอสมมุติขึ้นนะจ๊ะ ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะทุกคน
เว่าแต่ทุกคนเนี่ยเคยรำกันหรือเปล่าจ๊ะ แล้วก็มีเรื่องลี้ลับอะไรไหม
โอ้นี่นี่นี่
มีคนเขาบอกมานะว่า ส่วนมากป่าช้าเนี่ยจะอยู่ที่โรงเรียนหรือ
โรงเรียนใครอยู่ติดป่าช้าบ้างจ๊ะ บ๊ายบายนะ
Candy Pinky.